Good morning นะคะ สวัสดียามสายค่ะทุกคนนะคะ โค้ชก็ตื่นสายเนาะเพราะว่าไปส่งหลานอย่างที่บอกนะคะ เนาะก็คือว่าถ้าสมมติว่ากราฟเบรกเนาะ <coughs> โค้ชก็ยังคงมอง buy เหมือนเดิมนะคะ ถ้ากราฟเบรก <coughs> แถวแถว5028หรือว่าเบรก5074 5093นะคะ retest กลับมาเท่าไหร่ก็ต้องบินแล้วแหละนะคะ เพราะว่าโครงสร้างเนาะโครงสร้างก็น่าจะทำได้เป็น flag หรือถ้าเขาไม่เป็น flag เขาจะเป็น move wave นะคะก็เขาก็ต้องเบรกราคา 4785 ลงมานะคะ แล้วเราก็มาตั้งรับกันที่ 719 774 728อะไรตรงนี้นะคะ750อะไรตรงนี้นะคะรอดูเขานะคะรอดูว่าเขาจะหยุดหรือว่า breakout channel ที่เขาได้เทลงมาตอนไหนนะคะสำหรับโค้ชยังคง follow buy นะคะเพราะว่า กราฟ break channel ที่เขาไหลลงมาแล้วอะนะคะแล้วเขาก็พร้อมที่จะเดินทางขึ้นต่อนะจ๊ะเพื่อที่จะไป take high เก่าที่เขาเคยอยู่แล้วเขาก็เทลงมา 70,000หรือแสนจุดที่เขาเคยมาเนี่ยค่ะแสนกว่าจุดเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้น เขาก็น่าที่จะนะคะน่าที่จะทำโครงสร้างนะคะตอนเนี้ยคือโค้ชมองอยู่สองอันก็คือว่าเขาจะเป็น flag ขึ้นเลยหรือว่าจะ take ลงมา break low break low สุดท้ายแล้วลงมาตั้งลำแถวนี้ใกล้ๆ low เดิมนะคะแล้วก็ค่อยขึ้นไปอะไรแบบนั้นนะคะโอเคเนาะก็สำหรับโค้ชยังคงมอง buy เหมือนเดิมนะคะจะ buy เลยแถวแถว4815 4785อะไรตรงนี้ก็ได้นะคะหรือจะรอถ้าเขาเบรกลงมาแล้วก็มาตั้งรับกันโซนนี้นะคะที่4719 4674 4628นะคะตามราคาที่โค้ชส่งให้ในห้องอะนะคะโอเคเนาะเนื่องจากว่า <laughs> เนื่องจากว่าน้องเหมียวนะคะมัน heat นะ <laughs> แล้วมันก็รบกวนคุณแม่มากเลยนะคะเดี๋ยวโค้ช วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะไม่น่าจะมีอะไรเลยนะคะก็ เป็นไปตามโครงสร้าง ไปตามโครงสร้างที่คาดการไว้นะคะคาดการไว้ว่ามีน่าจะขึ้นนะคะกราฟน่าจะขึ้นนะคะตามโครงสร้างที่วาดไปแต่เนี่ยกราฟไหลลงมาก็ไม่น่าจะ ไม่ไม่ได้ผ่านนะคะไม่ได้ผ่านโซน buy โซนเก่าที่เคยส่งให้นะคะอ่าแค่ทำโครงสร้างเท่านั้นเองนะอ่า ไม่น่าจะ ไม่น่าจะลงลึกนะคะไม่น่าจะลงลึกไปกว่านี้ละอืมเนาะเนี่ยราคา ว้าวเป็นไปตามที่มองไว้เหมือนกันแต่เมื่อคืนก็คือไม่อยากดู M1 มัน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 เร็วไปนะคะมันมันยังไม่ถึงจุดพีคอะเออมันยังไม่ถึงนะคะก็เลยอะ เนาะ ถ้าเราดู M1 สี่ห้าห้ายาวได้แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปใช่ไหมคะพอดีดกลับขึ้นไปปุ๊บก็เทลงมาใหม่เพื่อที่จะทำโครงสร้างที่จะขึ้นนะคะถ้าดู M1 เนาะอืม <coughs> โอเค สำหรับโค้ดก็ follow buy เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยให้รอนิดนึงนะคะก็ใครจะ buy เลยก็ได้ยังไงกราฟมันก็จะขึ้นไปที่ high เก่าอยู่แล้วแหละแต่ว่ารอให้มันย่อลงมาสัก800กว่าๆตามที่โค้ดส่งให้อะค่ะนะคะสักหน่อยก็จะดีนะ820800อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาสักหน่อยแล้วก็บินขึ้นไปอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะก็ได้ห้าตรงนี้ไปนะคะก็จบเป็น flag ไปนะเป็น flag แล้วก็เป็น move wave ที่โครงสร้างสั้นแบบนี้ไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่สามารถที่จะเบรกนะถ้าเขายังไม่สามารถที่จะ break high 5026ได้นะคะถ้าเขาเบรกไม่ได้นะเขาก็มีโอกาสที่จะลงลึกมาถึงนี่เลยเหมือนกันนะเพราะอันนั้นเนี่ยเราเก็บสั้นปลอดภัยที่สุดนะคะ300 500จุดดีสุดเลยจ้านะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแชร์ไอเดียกันประมาณนี้เจอกัน1 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะสำหรับโค้ชก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะสวัสดีค่ะ